สวัสดีครับท่านผู้รับชมรายการนะครับหนองสโหนบ้านเรา โดยผมชลอ ดำนิลผู้ดำเนินรายการ ขณะนี้ผมได้อยู่กับท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลหนองสโหนนะครับ ท่านยุทธนาเมืองเล็กสวัสดีครับ
นี่ครับ
หลังจากที่ประชาชนในพื้นที่ตำบลหนองสโหนได้ไว้วางใจท่านให้มาดำรงตำแหน่งนายกตำบลหนองสโหนนะครับ นโยบายของท่านที่จะทำให้หนองสโหนเป็นอย่างไรบ้างครับ
ครับโดยทั่วๆไปนะครับก็ตอนนี้ได้วางเรื่องของกรอบนโยบายไว้สองลักษณะด้วยกันนะครับคือเอ่อประการแรกเนี่ยนะครับก็ต้องการที่จะเอ่อค้นหานะครับตัวตนนะครับหมายถึงว่าในชุมชนเราเนี่ยมีจุดเด่นอะไรบ้างนะครับทั้งในเรื่องของเอ่อประเพณีวัฒนธรรมเรื่องของภูมิปัญญานะครับเรื่องของสถานที่อาจจะเป็นวัดวาอารามนะครับเรื่องของประวัติความเป็นมาของตำบลแล้วก็แล้วก็พื้นที่แต่ละพื้นที่นะครับอันนี้เพื่อที่จะสร้างให้มันเป็นเรื่องราวนะครับแล้วก็พยายามที่จะประติดประต่อเป็นสตอรี่นะครับของหนองสโหนเองนะครับหลักๆก็เพื่อที่จะนำไปสู่การทำรูปเล่ม เพื่อที่จะเตรียมไว้รองรับนะครับในเรื่องของการจัดการท่องเที่ยวนะครับเวลาเราจัดการท่องเที่ยวเนี่ยนะครับมันก็จะต้องมีมีเรื่องราวของตำบลของพื้นที่นะครับเพื่อที่ให้นักท่องเที่ยวเขาได้เข้ามาเรียนรู้นะครับสิ่งต่างๆนะครับในตำบลหนองสโหนเรานะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของสินค้าหลักๆนะครับเช่นสินค้าเกษตรก็หมายถึงชมพู่เพชรนะครับเรื่องของภูมิปัญญานะครับก็เช่นข้าวแช่ข้าวยาคูนะครับแล้วก็อื่นๆอีกมากมายนะครับอาจจะเป็นเรื่องงานประเพณีนะครับที่เราได้ถือปฏิบัติกันมาเป็นระยะเวลานานแล้วนะครับอันนี้ได้ได้มอบหมายให้ทางหัวหน้ากองการศึกษานะครับเขาได้ทำรูปเล่มนะครับเพื่อที่จะเอาไว้เพื่อที่จะนำเสนอคนที่เข้ามาเรียนรู้ตำบลเรานะครับอาทิเช่นเรื่องของการทำตาลนะครับก็จะต้องมีเรื่องของ
อุปกรณ์อ่าอุปกรณ์
วัสดุอุปกรณ์นะครับมีกระบอกนะครับมีไม้คาบ
ไม่คาบไม่คาบตัวผู้ตัวเมียอ่า
มีกระทะมีไม้ขนวน
มีชะขนวนอ่าที่สำหรับคนอ่า
อ่านะครับ อันเนี้ยเชื่อว่าคนในพื้นที่อื่นบางครั้งเขาไม่รู้
ใช่ครับใช่ครับ
นะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวดึงดูดว่าเอ๊ะเวลาเขาเข้ามาชุมชนเราเนี่ยสิ่งที่เขาได้ไปเนี่ยนะครับมันก็คือการเอ่อเอาความเป็นอยู่นะครับเอาวิถีชีวิตเอาภูมิปัญญาของของพื้นที่เรานั่นแหละเอาไปขายว่ากันง่ายๆนะครับในในส่วนที่เราจะจัดการท่องเที่ยวนะครับเอ่ออีกประการหนึ่งก็คือเรื่องของการ สร้างชุมชนให้เข้มแข็งนะครับเออจะเห็นว่าเวลาหน่วยราชการก็ดีนะครับแม้กระทั่งเรื่องของ
อืมครับ
เอ่อกรอบ เอ่อการทำจะทำแผนอะไรต่างๆเนี่ยส่วนมากก็จะกำหนดในเรื่องของการมีส่วนร่วมนะครับ
ใช่ใช่ใช่
ของประชาชนนะครับซึ่งถือว่าเป็นเรื่องเรื่องสำคัญนะแต่ในทางปฏิบัติเนี่ย
เรื่องสำคัญ
ผมว่า
อยากนะ
น้อยมากน้อยมากที่มันจะสามารถทำให้ประชาชนได้มีส่วนร่วมจริงๆส่วนมากก็เป็นแค่เป็นแค่ภาพหรือเป็นกระบวนการกระบวนการ
ที่จะให้ให้ช่วงหนึ่ง
ช่วงหนึ่งอ่ะที่ที่เพื่อที่ให้มันบอกว่าอ่าอันเนี้ยเราได้ทำเรื่องของกระบวนการมีส่วนร่วมแล้วนะ
เกิดเกิด ให้ให้มันเกิดภาพขึ้น
อ่า
อ่าอ่า
แต่แต่จริงๆที่ที่ผมจะทำเนี่ย มันเป็นเป็นการมีส่วนร่วมจริงๆ เช่น เอ่อเราจะเห็นว่าปัญหาของ ของไม่ว่าจะไม่ใช่ของของหนองสโหนที่เดียวหรอกคิดว่าปัญหาความเป็นอยู่ของคนไทยทั้งประเทศนั่นแหละณปัจจุบันเนี่ย ก็จะมีปัญหาเรื่องปากเรื่องท้องโดยเฉพาะในช่วงที่โควิดระบาดแล้วก็ติดต่อกันมาตั้ง
ใช่ใช่ใช่ เศรษฐเศรษฐเศรษฐกิจแบบนี้
สองสามปีแล้ว
เข้าปี เข้าปีที่สามแล้วนะก็โควิด
อ่า อ่าตรงนี้เนี่ยเคยเข้าไปคุยนะแล้วก็มี มีเอ่อแกนนำชาวบ้าน ที่เขาอยู่ เอ่อหมายความว่าเจอปัญหา ด้วยตัวเองนั่นแหละนะครับเขาก็โทรมาคุยแล้วก็ปรึกษาว่า เราจะทำยังไงกัน ทุกวันนี้ ชาวบ้านเนี่ยที่โดนกักตัวนะช่วงช่วง ช่วงระยะแรกๆเนี่ยที่จะต้องกักตัวแล้วก็ส่วนมากก็เป็น เป็นเอ่อ หัวเรียวหัวแรงในการทำงาน
ใช่เป็นหัวหน้าครอบครัวอ่า
พอโดนกักตัวอ่าโดนกักตัวทำมากินไม่ได้ ไม่มีกินเขาบอกว่าทำไงกันชาวบ้านไม่มีกินแล้วเอาก็เลย ก็เลยคิดว่าเออจริงๆแล้วเนี่ย เอ่อปัญหาเนี้มันไม่ใช่เพิ่งเริ่มหรอก มันอาจจะเป็นปัญหาที่หมกไว้
สะ สะสมมานานแล้วอ่าสมมานาน
สะสมมานะครับแล้วพอเกิดโควิดขึ้นเนี่ยก็เลยรู้ว่าจริงๆเนี่ยชาวบ้านเนี่ยอยู่ในสภาพที่ค่อนข้างที่จะสุ่มเสี่ยงนะ
เสี่ยงสูเสี่ยงใช่ใช่
คือเอ่อลักษณะหาเช้ากินค่ำเนี่ยผมว่า เอ่อ ความเข้มแข็งในชุมชนเนี่ยไม่มีถ้าลักษณะนี้นะ
ใช่ใช่ ใช่
มันต้องพึ่งปัจจัยภายนอกทั้งหมด
ภายนอกเข้ามานะ
อ่า ต้องไปรับจ้างต้องไปหาเงิน
จะต้องไป
จึงจะเอาเงินมาเลี้ยงครอบครัว
ใช่
ก็เลยมีความคิดว่าเอ๊ะถ้าอย่างนั้นเรา น่าจะหยิบยก ไอ้ปัญหาตรงเนี้ยนะมากำหนดเป็นแนวนโยบายในการพัฒนานะครับก็คือเรื่องของการ สร้างชุมชนให้มันเข้มแข็งจริงๆอ่า
เหมือนกับพึ่งพาตนเองอ่าพึ่งพาตนเอง
โดย โดยการมีส่วนร่วม
ส่วนมีคนส่วนร่วมทุก
อันนี้คืออาจจะไม่ได้ร่วมอาจจะเป็นลักษณะว่าเอ่อ เอาโครงการต่างๆเนี่ยให้เขาเป็นเจ้าของ
จุด
ที่คิดไว้นะ
อ่า
ผมไม่ไม่ได้แค่ว่าอ่าเป็นหุ้นส่วน
เป็นหุ้นส่วนเป็นหุ้นส่วนอ่าเป็นหุ้นส่วนกันเลย
เอามาเอามาทำงานด้วยกัน
อ่า ทำงานด้วยกัน
อ่ารับ ประโยชน์ เอ่อหากมันมี ผลกระทบที่จะต้อง เอ่อ เจ็บตัวบ้างนะครับก็รับไปด้วยกันนะครับอันนั้นก็หมายถึงว่าอันนี้น่าจะเป็นแนวทางที่เราสามารถที่จะ ถือว่ามันมีการมีส่วนร่วมเนี่ยโดยแท้จริงนะครับยกตัวอย่างเช่นที่เราจะคิด สร้างกลุ่มอาชีพขึ้นมาเนี่ย
อ่าใช่ใช่กลุ่มอาชีพ
นะครับพอสร้างกลุ่มอาชีพขึ้นมาปุ๊บเนี่ย ผม ในความตั้งใจนะฮะก็ จะพยายาม ไม่รับเงิน จาก
จากข้างนอก
จากข้างนอกอ่า
ข้างนอกอ่าเราจะ
คือเงินอุดหนุนอะไรเนี่ย
เราเรา
มันเป็นเป็น
ไม่ยั่งยืน
เป็นวิธีเลือกสุดท้ายที่จะเลือกนะครับ วิธีเลือกที่แนวทางปฏิบัติแรกก็คือการระดมทุนนะครับ
ใช่
ให้เขา เป็นเจ้าของเอง
ใช่ใช่ใช่
อันนี้เป็นเจ้าของเลยไม่ได้ร่วม <laughs> ก็เป็นเจ้าของเอง
เจ้าของเอง
เอ่อเอ่อแล้วคิดว่า กรณีอย่างเนี้ย ถ้าเรามีแนวทางที่มันชัดเจนนะ แล้วก็ มีการประสานงานที่เป็นรูปธรรมนะครับ เอ่อ เชื่อว่ามันเดินไปได้ นะครับ แล้วพอเดินไปได้ปุ๊บเนี่ยช่วงแรกๆเนี่ยอาจจะ เอ่อติดขัดบ้างนะครับเพราะว่า
ติดขัดบ้าง
อะไรที่เพิ่งเริ่มทำเนี่ยมันอาจจะไม่เป็น
ก็ ใช่ก็
ไม่เป็นรูปธรรมเท่าไหร่นะครับ
ก็ด้วยความที่มันปกติเคยชินของชาวบ้านอยู่แล้วนะครับที่จะ
อืม
ไปลงขันเนี่ยมันเป็นเรื่องยากแต่ถ้า เอามาแจกนี่ง่ายนะครับตอนนี้การมีส่วนร่วมเนี่ยตรงเนี้ยถือว่า หายาก นะครับในประเทศไทยนี่หายากส่วนใหญ่แล้ว เกษตรกรหรือชาวบ้านเนี่ยก็จะคอยของแจกจาก ราชการแต่ตอนนี้หนองสโหนบ้านเราคิดใหม่ทำไมออกนอกกรอบ
อ่า
ที่จะพึ่งพาตนเอง
ครับ
นะครับ
เพราะว่าจริงๆเนี่ยไอ้เรื่องของการ เอ่อ ไว้ง่ายเป็นนโยบายประชานิยมนะ หลักๆแล้วเนี่ย พอ พอเป็นไปสักระยะหนึ่งเนี่ย มันทำให้ชุมชนอ่อนแอ
อ่อนแอใช่ใช่
ก็ ชาวบ้านจากเปลี่ยนสภาพจากการเป็นคนมีมือมีเท้าสามารถทำมากินได้ด้วยตัวเอง
จะ กลับกลายเป็น
กลับกลายเป็นอะไรสักอย่างที่มันไม่มีเป็นหอยไม่มี
ทำอะไรไม่ทำอะไรไม่เป็น
ไม่มีขาไม่มีแขน
<laughs> ใช่ใช่ นั่น
ก็เลยก็เลยต้องรอให้รอให้เอ่อมีคนเอาอาหารไปให้มีคนเลี้ยงดูไอ้เสร็จแล้วเนี่ยจริงๆการพัฒนาไม่เกิดนะ
ใช่ใช่
ถ้าเราถ้าเราไปเอ่อดูแล เอ่อชาวบ้านขนาดเหมือนกับเปรียบเป็นว่าเขาเป็นเหมือนเด็กเด็กเด็ก เด็กที่จะจะต้องคอยดูแลคอยอนุบาลอยู่นะครับก็กลายเป็นว่าเราเอาคนที่เอ่อเป็นแรงงานแล้วก็มีพละกำลังมีสมองที่จะคิดที่จะพัฒนาตัวเองได้เนี่ยก็กลายว่าไปดับปัญญาคนพวกนั้น เขาก็เลยไม่คิด ไม่คิดแล้วก็ที่สุดแล้วผลมันก็กระทบกับสังคม
สังคม
สังคมก็อ่อนอ้อยง่อยเปรี้ย <laughs> เป็นง่อย
สังคมอ่อนแอเพราะสังคมอ่อนแอเพราะไม่มีการส่วนร่วมอ่า
เออแล้วแล้วที่สุดแล้วมันพัฒนาไม่ได้นะครับก็เลยมีความคิดว่าเอ๊ะถ้าเราดึงตรงนี้ไปได้เนี่ยแต่เชื่อนะเชื่อว่า
ก็ตามปัญหา
เอ่อ การที่เรา เอ่อ ใช้กระบวนการที่มันที่เป็นขั้นตอนเนี่ยนะครับแล้วก็แล้วก็มีภาครัฐเนี่ยให้การสนับสนุน
สนับสนุนใช่
นะครับ เอ่อที่ที่ที่ได้พูดคุยกันไว้นะหลายภาคส่วนที่จะเข้ามาช่วยกันดูแลตรงนี้นะครับคิดว่ามันเป็นไปได้แล้วแล้วความเชื่อมั่นตัวเองอย่างว่าไอ้ที่ผ่านมาเนี่ยผมไม่เคยทำอะไรไม่สำเร็จ
ใช่ ใช่ใช่
มันอยู่ที่อยู่ที่ความตั้งใจอยู่ที่ เอ่อคนเก่งนะจริงๆมันก็มีเยอะนะหาง่าย จริงก็ต้องเสียสละด้วย
ใช่
เก่งแล้วก็เสียสละ
เท่า เท่ากับว่าตอนนี้นายกกำลังค้นหาต้นทุนที่มีอยู่ในตำบลของตัวเอง
ใช่
อ่าแล้วก็เอาต้นทุนนั้นที่มีอยู่เนี่ยอ่ามาร่วมกับอ่า พ่อแม่พี่น้องในหนองสโหน
เป็นเจ้าของร่วมกัน
เป็นเจ้าของร่วมกัน
อืม
ครับแล้วก็เดินไปด้วยกัน
ครับ
อ่าแล้วเรื่องหลักวิชาการหรืออะไรตัวเนี้ยเราก็ขอความร่วมมือจากทางราชการ
ใช่
อ่าตัวนี้ตอนนี้อะไร ก่อนอะไรหลังโครงการไหนที่จะมาก่อนที่จะทำให้เห็นเป็นรูปธรรมอ่าในเร็วๆนี้ ตรงนี้มีอยู่ในใจอย่างครับ
ก็ตอนนี้ที่เริ่มไว้แล้วนะฮะก็เนื่องจากว่าที่ที่ทำการอบต.เองเนี่ยนะพื้นที่ค่อนข้างคับแคบนะครับก็เลย ทำเรื่องขอเช่าขอเช่าที่จากวัดบันไดทองซึ่งอยู่ติดกับอบต.นั่นแหละรั้วติดกันนะครับก็เห็นว่าที่ตรงนั้นเนี่ยเขาไม่ได้ทำประโยชน์อะไร
อื มใช่ อ๋อใช่
นะครับก็ปล่อยทิ้งร้างไว้ ก็ตอนนี้ผ่านขั้นตอนทางเจ้าวาดเนี่ย อนุญาตแล้วเจ้าคณะอำเภอเจ้าคณะตำบลเจ้าคณะตำบลเจ้าคณะอำเภอ
อ่าจะ
เจ้าคณะจังหวัด นายอำเภออนุญาตตอนนี้น่าจะเรื่องอยู่ที่ท่านผู้ว่าการจังหวัดแล้วก็รอที่จะส่งเข้าไปที่สำนักพุทธนะครับเพื่อที่จะ
ผ่านอ่าอ่า เพื่อพิจารณาตรงนี้
ขอการอนุมัตินะครับหลังจากนั้นเนี่ยคิดว่าภายในปีนี้แหละ น่าจะเห็นเป็นรูปธรรมนะครับก็จะสร้างเป็นอาคารอเนกประสงค์นะครับเพื่อที่เพื่อที่จะเอาไว้ในการจัดแสดงสินค้าอย่างหนึ่งต้อนรับนักท่องเที่ยว
อืม อ๋อ อืม
แล้วก็ ที่คิดไว้มันก็จะมีงานใหญ่ที่เราจัด เป็นเปิดตัวนะเป็นไฮไลท์ของการท่องเที่ยวแต่คิดว่าน่าจะอยู่ในงบประมาณหน้าแหละเพราะปีนี้ทำไม่ทันนะครับ
ตรงนี้นะครับ <coughs> ถ้าเข้าเกี่ยวกับระบบท่องเที่ยว ถ้าเป็นไปได้เนี่ยมันไปเกี่ยวโยงกับปฏิทินของท่องเที่ยว จังหวัดที่ถึงเวลากำหนดปั๊บก็จะมีงานในตำบลหนองสโหนของเราแล้วก็ พวกบรรดา ไกด์หรือว่าบริษัททัวร์ ในเมื่อมันเป็นหมายกำหนดการที่ชัดเจนตรงเนี้ยเท่ากับว่าเราจะดึงเงินจากข้างนอกเข้ามาสู่ตำบลของเราตรงนี้ได้วางเป้าหมาย อ่าอย่างนี้ ชัดเจนแล้วนะครับ
ครับก็คือเอ่อเรื่องของการประสานงานกับทางการท่องเที่ยวหรืออาจจะเป็นทททอาจหรือแม้กระทั่งเรื่องของ สื่อนะครับสื่อมวลชน ในพื้นที่เนี่ยซึ่งถือว่าก็มีความสำคัญนะครับเรื่องของการช่วยกันประชาสัมพันธ์นะครับงานประชาสัมพันธ์ตรงนี้ค่อนข้างที่จะ
ใช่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 
เป็นอันดับแรกเลยแหละ นะครับเพราะว่าเวลาจัดการท่องเที่ยวเนี่ยก็จะต้องตีฆ้องร้องป่าวนะครับให้ ท่าน ผู้ที่เป็น นักท่องเที่ยวนะครับอาจจะเป็นบริเวณกรุงเทพมหานครซึ่งมันอยู่ไม่ไกลเพชรบุรีเท่าไหร่นะครับหรือแม้กระทั่งพื้นที่ใกล้เคียงนะครับโดยเฉพาะเรื่องของเราอยากจะเอาตัวชูโรงก็คือชมพู่เพชรนั่นแหละซึ่งมันเป็น
ใช่ใช่ใช่
ซึ่งมันเป็น พระเอกนะครับของตำบลหนองสโหนเนี่ยเป็นตัวดึงดูดนักท่องเที่ยวนะครับก็ ตรงนี้เนี่ยเวลาเราจัดทำปฏิทินนะครับก็จะต้องกำหนดให้มันตรงกับฤดูที่มันมีชมพู่นะครับเวลาจัดงานแล้วปรากฏว่าไอ้ไฮไลท์ของงานเนี่ยไม่มีนะครับก็กลายเป็น จะก่อยๆไปหรือว่าอาจจะเหมือนกับไม่ประสบความสำเร็จเท่าไหร่นะครับตรงนี้ก็คงต้องวางแผนร่วมกันในทุกๆฝ่ายนั่นแหละนะครับเพราะว่ากระแสชมพู่เพชรในปัจจุบันเนี่ยก็เรียกว่าน่าจะไปถึงจุดพีคสุดแล้วล่ะนะครับ ทุกวันนี้ก็มีคนโทรมาหา ทุกวันจนบางทีเราก็ ยังไงอะอธิบายยากนะว่าบางทีมันหมดก็หมดเลยไม่มีก็คือไม่มี เขาก็ยังเข้าใจว่าเอ๊ะมันถึงฤดูมันต้องมีอย่างนี้นะฮะ
ก็ ก็เหมือนกับเขาเข้าใจ อีกแบบหนึ่งแต่เราเป็นเกษตรกรเรารู้ว่าชมพู่เพชรเราเนี่ยมันจะออกใช่ไหมตั้งแต่ออกดอกไปจนถึงเก็บอะแต่ละรุ่นเนี่ยมันใช้เวลาแค่สามเดือนเสร็จแล้วก็จะต้องมีอีกรุ่นรุ่นต่อไปมันไม่ได้มีเหมือนกับโอ้ทุกทุกวันที่จะออกเก็บได้อะไรอย่างนี้เข้าใจนะครับเอ่อตรงนี้อ่าท่านนายก อ่าจะมีโครงการ เหมือนกับในอดีตผมเคยจำได้ว่ามันมีอ่าวันจัดงานหนองสโหนเพชรใส่ลุงในตำบลหนองสโหนเราเนี่ย ตอนนี้คิดว่าจะมีจัดอีกไหมครับ
ก็คงต้องรอเรื่องของสถานการณ์โควิดนั่นแหละเห็นว่าน่าจะประมาณ วันที่หนึ่งกรกฎาคมถ้าถ้าจะไม่ผิดนะฮะว่าเรื่องของ สถานการณ์โควิดเนี่ยอาจจะ
อ๋อ
ได้รับการ ประกาศ
ให้อ๋อโลกสอนถิ่นอ่าแต่
เป็นโรคประจำถิ่น นะพอเป็นโรคประจำถิ่นเนี่ยเรื่องของงานอะไรต่างๆเนี่ยก็สามารถที่จะเอามาเอามาจัดได้นะครับก็คงต้องรอนโยบายตรงนั้นด้วยนะครับแต่หลักๆเนี่ยได้ได้คิดไปแล้วล่ะนะครับเรื่องของงานในปีหน้านะครับก็ เป็นงานใหญ่แต่ว่าเดี๋ยวเอา อุบไว้ก่อนว่ามัน
อ๋อ
มันชื่องานว่าอะไรนะครับวันนี้ก็
อ่าอันนี้อุบไปก่อนอุบไปก่อนนะอุบไปก่อนอุบไปก่อน
อุบไว้ก่อนอุบไว้ก่อนถ้าเดี๋ยวไปบอกเดี๋ยวไม่ดูไม่ตื่นเต้นนะครับ
อืม แล้วจะครับ แล้วตอนนี้ก็ช่วงใกล้จะสงกรานต์แล้วจะมีอะไรเป็นไฮไลท์ไหมในตำบลหนองสโหนว่าจะมี งานอะไรหรืออะไรอย่างไรเนี่ยพอที่จะ เปิดเผยสักนิดได้ไหมครับ
คือในแผนมีนะฮะในแผนในแผน เอ่อเรื่องของปฏิทินมีอยู่แล้วล่ะนะครับงานสงกรานต์ แต่ทั้งหลายทั้งปวงก็อย่างที่ว่ากลับไปเรื่องของนโยบายเรื่องโควิดอีกนั่นแหละนะครับว่าถ้าเอ่อมัน มันยังรุนแรงอยู่ก็คงจะยังจัดไม่ได้นะครับ
ที่ท่านนายกได้ให้นะครับบรรยายเรื่องราวต่างๆมาเนี่ยนะครับ ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นนโยบายที่ท่านนายกจะดำเนินการ ในอนาคตต่อไปตอนนี้สรุปเลยว่า หนึ่งสองสามที่ท่านจะทำเนี่ย นะครับ ต้องแบบนี้แบบนี้นะครับ ก็สักนิดนึงนะครับ
นะครับก็หลักๆนะครับก็ในเรื่องของ เอ่อการท่องเที่ยวอย่างที่เรียนไปแล้วล่ะก็จะจัดงานใหญ่ในปีหน้านะครับซึ่งเราจะรวมเรื่องของเอ่อของดีของตำบลหนองสโหนเรื่องของภูมิปัญญาเรื่องของ อาชีพนะครับแล้วก็ เอ่อ เรียกว่าเอาเอาของดีของตำบลเราเนี่ยเอาไปขายเอาไปขายให้กับนักท่องเที่ยวนะครับแล้วก็เรื่องเอ่อ ฟาร์มที่เราจะต้องสร้างกลุ่มอาชีพขึ้นมานะครับก็จะมี กลุ่ม ต่างๆขึ้นมานะครับเพื่อที่จะ ทำให้ ช่วยเหลือในเรื่องของ เอ่อเกษตรกรแล้วก็ประชาชนนะครับที่เอ่อมีปัญหาในเรื่องของปากท้องทุกวันนี้นะครับ อาจจะมีโรงสี
โอ
โรงสีข้าว
้ครับครับ
อาจจะมี โรงน้ำดื่มไม่อาจจะมีมีแน่นอนนะครับโรงปุ๋ยสามอย่างนะครับโรงสีข้าว
โอ
โรงน้ำดื่ม้
มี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 เป้าหมายเยอะที่จะทำ
แล้วก็โรงผลิตปุ๋ยเพื่อที่จะ สนองนโยบายของ
ครับ
ทางจังหวัดเพชรบุรีที่เขา เลือกตำบลหนองสโหนเนี่ยให้เป็น พื้นที่เกษตรปลอดภัยนะครับ
ครับครับโอ้ตอนนี้เวลาของเอ่อ หนองสโหนบ้านเราเนี่ยมีเวลาจำกัดนะครับก็ต้องอขอนะครับขอว่าโอกาสหน้าจะมาสัมภาษณ์ท่านนายกอีกนะครับ ตรงนี้วันนี้เวลาของเราหนองสโหนบ้านเราเนี่ยได้หมดลงนะครับแต่ก็ต้องขอขอบคุณนะครับ ท่านยุทธนามงเล็กนายกองค์การบริหารส่วนตำบลหนองสโหนนะครับแล้วรายการของเราจะต้องมาสัมภาษณ์ท่านอีกเพราะว่า ท่านมีหลายรูปแบบนะครับที่จะให้หนองสโหนบ้านเราเนี่ย พึ่งพาตนเองได้โดย ทุก คนที่อยู่ในสโหนมีหุ้นส่วนร่วมกันตรงนี้จะเป็นเรียกว่า ตนเป็นที่พึ่งของตนนะครับสำหรับวันนี้นะครับหนองสโหนบ้านเราก็ต้องขอนะครับจากลาแต่เพียงเท่านี้นะครับต้องขอขอบคุณท่านนายกยุทธนามงเล็กนะครับสวัสดีครับ